ขอน้อมกราบถวายความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการ จากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิวันนี้ กระผมและอาตมาภาพพระครูปลัดสุวัฒนพุทธิคุณ หรือพระอาจารย์วิเชียร ว.วชิระวังโสภิกขุ เจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหารหรือวัดไทยสิริราชคฤห์ นครราชคฤห์สาธารณรัฐอินเดีย วันนี้ จะได้ปรารภถึงความสำคัญ ของพิพิธภัณฑ์ สารนาถเมืองพาราณสี ตอนว่าด้วยเรื่อง หัวสิงโตสี่เสียน ซึ่ง เป็นหัวสิงโตที่สร้างด้วยหินทรายแดง ในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช ในพิพิธภัณฑ์ที่สารนาถหรือสารนาถมิวเซียมนั้น เมื่อเรา เดินผ่านประตูเข้าไปสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นสะดุดตา ตั้งอยู่ตรงกลางของห้องโถงใหญ่ก็คือ หัวสิงโตสี่เสียน ภาพหัวสิงโตสี่เสียนซึ่งสร้างด้วยหิน แกะสลักด้วยหินทรายแดง มีความงดงามมันวาววับ ซึ่งมีอายุว่าไปแล้วก็ ในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราชพ.ศ. 2325 ปี โดยประมาณ เป็นต้นมาเนี่ย มีการขุดค้นพบ ในสมัยที่อังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียโดยท่านเซอร์คันนิงแฮม แล้วก็นำมา จากสถานที่จริง ซึ่ง เสาหินพระเจ้าโศกมหาราชนั้นได้ประดิษฐานอยู่ในใจกลางของป่าอิสิปตนะ มฤคทายวันอยู่ด้านหลังพระมูลคันธกุฏิ ที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสร้างในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช ภายหลังที่ พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุดแล้วก็ยาวมา จากสมัยพระเจ้าโศกมหาราชจนมาถึงย้อนหลังไปโดยประมาณ350 ปีที่ผ่านมา ก็ พุทธศาสนาในประเทศอินเดียนั้นหลายจุดหลายที่หลายแห่งถูกทำลายลง รวมถึงที่ สารนาถวัดในพุทธศาสนาที่สารนาถ วัดของพุทธศาสนาที่ มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ตามเมืองต่างๆเป็นต้นว่ามหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นต้นด้วย ก็ถูกทำลายลงโดยเฉพาะที่สารนาถนั้น มี สิ่งปลูกสร้างเรียกว่าเป็น สัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาก็คือองค์ธรรมเมกสถูป แล้วก็ องค์ธรรมเมฆสถูปนี้เป็นสัญลักษณ์ที่พระเจ้าโศกมหาราชทรงสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกว่าสถานที่ตรงนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง แสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำ เดือน8อาสาฬหบูชาเป็นจุดกำเนิดพระรัตนตรัยที่ครบสมบูรณ์ มากที่สุดนะพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ที่เรานับถือบูชา มาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเกิดขึ้นณที่ตรงนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีธรรมราชิกสถูปซึ่งเป็นสถูปองค์ใหญ่เช่นเดียวกันกับองค์ธรรมเมฆสถูป แต่ปัจจุบันนี้เหลือเฉพาะฐาน ธรรมราชิกสถูปนี้เป็นสถูปองค์ที่สอง ที่พระเจ้าโศกมหาราชทรงสร้างเพื่อ เป็นอนุสรณ์สถานว่าสถานที่แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาการที่สองอันมีชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รับฟังพระธรรมเทศนา อันว่าด้วยอนัตตลักขณสูตรซึ่งว่าด้วยเรื่องของสามัญลักษณะ ความเสมอกันแก่สังขารทั้งปวงก็คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาคือความเสื่อมสลายไปในที่สุดก็คือไม่มีตัวตน นะตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจเป็นแก่นแท้เป็นหลักธรรม ของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว และ พระเจ้าโศกมหาราชยังได้รับสั่งให้แกะสลักเสาหินสร้างด้วยหินทรายแดง สร้างด้วยหินทรายแดงซึ่ง นำมาประดิษฐานไว้ในที่ทางด้านทิศเหนือขององค์ธรรมราชิกสถูปโดยประมาณ150 เมตร ซึ่งปัจจุบันนี้เสาหินทรายแดงนี้ยังอยู่ที่เดิมแต่ หักลงเป็นทั้งหมดนะ3ท่อนความสูงของเสาหินนี้มีโดยประมาณ15ท่อน และส่วน ยอดบนสุดนั้น มี ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือเป็นรูป พญาราชสีห์หรือสิงโตเนี่ยเรียกว่าไลออนเฮดเนี่ย สี่เสียนแล้วก็บนธรรมจักร บนเศียรของ รูปแกะสลัก พญาสิงโตนั้นก็จะมีธรรมจักรอยู่ ในธรรมจักรนั้นจะมี ซี่อยู่จำนวน24ซี่ ซึ่งตอนนี้ หักแล้วก็พังทลายลงแล้วก็ถูกนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่สารนาถ ซึ่งเวลาเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์สารนาถนี้เราก็จะเห็นหัวสิงโตสี่เสียน ประดิษฐานตั้งเด่นตั้งงานอยู่ณที่ตรงนั้น ส่วนธรรมจักรนั้นเหลือเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณ 4-5 ชิ้นได้ถูกนำไป ประดิษฐานไว้บนฝาผนัง แต่ก็ ให้ทราบว่าบน หัวสิงโต นั้นเป็นที่ประดิษฐานของ พระธรรมจักร ทีนี้ในใต้ฐานเสาหิน ซึ่งถูกประดิษฐานไว้ตรงนั้นจะมีรูปแกะสลัก เป็นรูปสัตว์4ชนิดก็คือรูปช้าง รูปม้ารูปวัวแล้วก็พญาราชสีห์ ว่ากันว่าพระเจ้าโศกมหาราชนั้นทรงรับสั่งให้แกะสลัก รูปช้าง เพื่อ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของ ชมพูทวีป หรือความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ของชมพูทวีปในสมัยนั้นว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดโดยเฉพาะ สัตว์ดังที่นำมาแกะเป็นรูปเหมือน ใต้ฐานพญาราชสีห์นั้นส่วนพญาราชสีห์นั้น พระองค์ให้ แกะเพื่อเป็นเครื่องระลึกนึกถึงเปรียบ เป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นใหญ่ในเทวโลกและก็มนุษยโลกมารโลกพรหมโลก เสียงแห่งธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระธรรมจักรกับพระพัฒนสูตรและหลักธรรมทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วด้วยดีนี้ประดิษฐานไว้บนโลกนี้แผ่กระจายไปในทิศทั้งสี่ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหมและสัตว์อื่นๆไม่สามารถที่จะมาคัดค้าน หรือโต้แย้งหักล้าง พระพุทธวจนะหรือคำพูดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เปรียบเสมือนกับว่า พญาราชสีห์ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งป่า ในป่าเล็กป่าใหญ่นั้น สัตว์ทั้งหลายทั้งมวลเมื่อได้ยินเสียงร้องคำรามของพญาราชสีห์แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลนั้นต้องยอมสยบยอมก้มหัวให้กับ พญาราชสีห์ ดังนั้นนี้ จึงเป็นเหตุให้พระเจ้าโสกมหาราชได้มีแนวคิดสร้างพญาราชสีห์ นะหันหลังชนกันเปรียบเสมือนกับว่าแผ่คำรามไปทั้งทิศน้อยทิศใหญ่ทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วก็ทิศอื่นๆนั้น เมื่อได้ยินเสียงของพญาราชสีห์ย่อมยอมสยบ ทุกสัตว์ทุกทั่วทุกตัวทุกตน ถัดมามีพญาช้างพญาช้างนาราคีรีถ้าพูดถึงพุทธประวัติ ก็หมายความว่า พระนางสิริมหามายาในขณะก่อนที่จะตั้งครรภ์นั้นได้ฝันเห็นพญาช้างเผือก นะล่องลอยมาจากสวรรค์ถือดอกบัว3ดอก เวียนประทักษิณรอบเตียงที่บรรทมของพระนางแล้วก็หายเข้าไปในพระอุทรคือในท้องของพระนาง นั่น เป็นการระลึกนึกถึงว่าพญาช้างเผือกนั้น เป็น ผู้มีบุญ แล้วหมายถึงว่าเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ที่เข้ามาจุติ ดังนั้น ช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีกำลังมาก นะในโลกนี้ คนหรือว่าสัตว์ทั้งหลายที่จะมีกำลังเท่าช้างเนี่ยหมายถึงว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกำลังเท่าช้างเนี่ยเป็นไม่มี ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยพวกเราไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายไม่ว่าจะเป็นเกิดอยู่ที่ใดก็ตามยุคใดก็ตามสมัยใดก็ตาม ขอให้ทรงพลังเหมือนช้าง ในการดำเนินชีวิต ในทุกๆวัน ถัดมาพระเจ้าโศกมหาราชทรงให้แกะรูปเหมือน ม้า ภาษาอังกฤษว่า horse ม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็ว เป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็ว ในการเดินทางในสมัยก่อนสมัยที่ยังไม่มีเครื่องบินรถยนต์หรือเครื่องทุ่นแรง รถราต่างๆเนี่ย คนในสมัยโบราณนี่จะนิยมใช้ม้าเป็นพาหนะ เมื่อ 2,000 ปี 3,000 ปีที่ผ่านมา เดินทางใกล้ทางไกลถ้ามีม้าแล้วก็ถือว่า มีพาหนะที่เจริญที่สุดในสมัยนั้น ดังนั้นม้าเนี่ยจึงถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของความที่เรียกว่ามีความอดทนแข็งแกร่งอดทนเดินทางไกล และโดย ลักษณะของม้าคุณสมบัติของม้าก็คือ มีฝีเท้าเร็ว มีฝีเท้าเร็วข้าม ไปในทะเลทรายก็ได้ ไปในภูเขาในถิ่นทุรกันดารที่ใดก็ได้ ดังนั้น ในการดำเนินชีวิตของแต่ละวันของมนุษย์นี่ ถ้ามนุษย์ทุกคน มีกำลังดีเหมือนม้า นะ active รวดเร็วว่องไวก้าวหน้ามุ่งไปข้างหน้าเหมือนม้าที่มีสารถีฝึกแล้วด้วยดีเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่เกียจค้านไม่โอ้เอไม่อืดอาดอะไรประมาณนี้นะฉะนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาให้นึกถึงว่าเราจะดำรงชีวิต ทำงานทุกอย่างให้รวดเร็วเหมือนม้าไม่ชักช้าไม่อืดอาดไม่ขี้เกียจ ดังนี้ ถัดมา พระเจ้าโสกมหาราชทรงรับสั่งให้สร้างวัว วัวเนี่ยตามคติของฮินดู ถือว่าเป็นพาหนะของพระเจ้า มีกำลังแรงกำลังดีเป็นสัตว์ประเสริฐ สามารถที่จะบรรทุกงานหรือว่าเอาภาระสัมภาระวางไว้บนหลังวัวหนักๆได้เป็นจำนวน100 กิโล หรือมากกว่า100 กิโลเป็นพันกิโลก็ได้ แล้วก็วัวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณ รากเกวียนรากไถแม้กระทั่งให้น้ำนม ให้น้ำนม ให้น้ำนมดื่มแก่ลูกวัวเองก็ดีหรือแก่คนทั้งหลายก็ดีดังนั้นวัวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นพาหนะของพระศิวะเป็นพาหนะของพระเจ้า วัวเนี่ยมีคุณสมบัติดังกล่าวมาแล้วดังนั้นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เชื้อชาติใดภาษาใดศาสนาใด ถ้าหากว่าทำตัวให้เหมือนวัว หมายความว่าทำงานหนัก แล้วก็ไปที่ใด ก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับที่นั้น อยู่ที่ใดก็สำนึกถึงในสถานที่นั้นๆว่าเป็นที่ที่มีคุณ ดังนั้นการที่ตื่นเช้าขึ้นมาถ้าเราระลึกนึกถึงวัวเนี่ย ก็จะ เป็นเหตุให้เราเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น การใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น จะต้องเป็นชีวิตที่ทรงไว้ด้วยพลังเป็นต้นว่าพลังของพญาช้าง พลังของม้าพลังของ พญาราชสีห์ที่มีเสียงกังวาน มีความองอาจมีความแกล้วกล้า และมีคุณเหมือนวัว และที่สำคัญก็คือ1วันมี24ชั่วโมง กงล้อแห่งพระธรรมจักรที่หมุนไปเปรียบเสมือนว่าวันเวลามี24ชั่วโมงในแต่ละวันจะต้องตื่นตัวว่องไวและก็ก้าวหน้าพัฒนาชีวิตบทขยี้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมให้หมดสิ้นไปแล้วก็สร้างเสริมเพิ่มกุศลธรรมให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันดังนั้นเมื่อ เรามีโอกาสได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่สารนาถเมืองพาราณสี ได้เห็น ปริศนาธรรมที่พระเจ้าโศกมหาราชได้ทรงรับสั่งให้สร้างไว้ใต้ฐาน แห่งพญาราชสีห์ทั้งสี่เศียรแล้ว เราก็จะสามารถนำมาพัฒนาคุณค่าในการดำรงชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขมีแต่ความประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ในที่สุดนี้ขออนุโมทนาบุญ ญาติโยมทุกท่านที่ถวายการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาและก็ช่วยกันเคลื่อนกงล้อแห่งพระธรรมจักรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ให้เป็นไปในทิศทั้งสี่โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับพญาช้างพญาราชสีห์พญาโคแล้วก็ พญาม้า ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี เจ้าอาวาสวัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก และก็ท่านเจ้าคุณพระราชยานกวี หลวงพ่อปิยโสพลที่เมตตาให้โอกาส ได้ถวายการอุปถัมภ์ให้รายการนี้ได้เกิดขึ้นและขอ ขอบใจ อุบาสกต้นผู้ถ่ายทำรายการทุกตอน ขอให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนี้ขอจบรายการ จากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิสำหรับเทปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอทุกท่านจงมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยเทอญขออำนวยพรและเจริญพร